ขอคนละ2แชร์จ้ามา สายด่วนรวยนะคะใครยังไม่ได้เลขความฝันนะคะเดี๋ยวจะให้แต่ว่าเจ๊นุ๊กลงใน story ให้แล้วนะคะ ขอคนละ2แชร์ค่ะแล้วพิมพ์ว่าสายด่วนรวย งวดนี้เจ๊นุ๊กชอบเลข2นะคะแต่ว่า วัดดวงเอา เพราะว่าเดาทางยากมากเลยอ่ะจริงๆงวดที่แล้วก็11งงมาก22ก็ติดไว้แล้วกันงวดนี้หรือว่า03จะกลับมาออกอีกไม่ได้ปะ ไม่ใช่วันนี้3003กลับมาออกอีกนะคือ ไม่ได้นะ03 0พักออกก่อนนะ และใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้า พิมพ์พร้อมมาเลยจ้าสวัสดี 6,000 คนเด้อจ้าเผื่อใครยังไม่ได้ใบเขียวนะจ๊ะ มา โอเคอุ้ย 6,100 คนโอเคค่ะ
เอ้ยอ่างเปาไอ้สัส
มา
อะไรเนี่ย มันจะขายไม่หมด
ใบเขียวนะคะ
39875
นี่อ่ะ ตามคำสัญญา 6,200 คนหวัดดีจ้าหรือคนดูได้อยู่อุ้ยกลับกล้องไงอ่ะ เอาทุกคนกลับกล้องไม่ได้ นี่จ้ะใบเขียว capture เลย <coughs> ให้เลข2รูด2ตัวเดียวมีทุก2เลยค่ะก็คือว่าไม่อะไรเยอะแยะละ ชอบ2ก็ให้แต่2จบ <coughs> นะคะก็คือว่า16เดือน8ฟันรูด2นะคะมี22 20 21ก็คือชอบทุกคนเลือกตามที่ชอบได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเล่นหมดทุกหางก็ได้นะคะ นะคะนี้ใบเขียวนะ 6,500 คนนะคะ <coughs> 25นะคะแล้ว3ตัวจะเป็น475แล้วก็451 3ตัวเป็น475แล้วก็451อันนี้คือใบเขียวนะ capture เลย543210แล้วดูลอตเตอรี่ด้วยดูลอตเตอรี่ด้วย ก็จะมีแต่2เนาะมี2กับ5เนี่ยจะเยอะ จะเน้นใน2กับ5มีเลขความฝันด้วยดูใบเขียวได้แคปกันหมดแล้วเนาะ แล้วต่อไปก็ นี่ค่ะ ความฝันก็จะเป็น57กับ47ระวัง ทุกคนเลือกที่ชอบได้เลยนะทุกคนจะเจ๊นุ๊กให้เลขเยอะทุกคนชอบเลขไหนตามเลขนั้นเจ๊นุ๊กให้แบบนี้มานานแล้วนะคะก็คือว่า บางคนตามใบเขียวก็ตามใบเขียวบางคนชอบเลขความฝันก็ตามความฝันบางคนชอบสายด่วนก็ตามแต่สายด่วน ชอบใบไหนตามใบนั้นนะคะ <coughs> นี่คือเลขความฝันนะ57กับ47นะคะ คือเลขใบความฝันจะเฉียดแต้มหนึ่งตลอดทุกงวด แบบแต้มเดียวเท่านั้นทุกงวดเลยแบบ เนาะก็เลยแบบจริงๆ57ก็เลยลดแต้ม47เพราะ67ไม่ชอบก็เลยเอาเป็น47แล้วกันก็คือเจ๊นุ๊กก็เพิ่มแต้มลดแต้มเองนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปนะคะสายด่วนนี้มีแค่2หางน่ารักน่ารักเลยกรุบกรุบกิบบางคนอันนี้คือใบแท้นะคะ สายด่วนมีแค่2หางงวดนี้625กับ569 capture เดี๋ยวจ่อให้นานๆเลยค่ะ <coughs> เดี๋ยวจ่อให้นานๆเลย Capture ค่ะสายด่วนนะ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารวยๆจ้า ได้กันแล้วเด้อแม่แม่เด้อ โอเคเด้ง ได้กันแล้วแหละ พอคนดูลดละ <coughs> เลข3ตัวสายด่วนมีแค่นี้นะคะวัดดวงเอาถ้ามาก็มาไม่มาไม่เป็นไรเจอกันงวดหน้าอีก เลข3ตัวมันมายากมากทุกคนมันต้องใช้แรงกับแรงดวงแรงบุญเยอะนะคะ โอเคทุกคนน่าจะได้แคปกันหมดแล้วล่ะ มีไม่ทันอะไรบ้างคะบอกได้นะ ไม่ทันอะไรบ้างบอกได้เลย โอเคนะทุกคน